สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะครับ ทักทายกันในวันจันทร์ที่ 7 กรกฎาคม พ.ศ. 2568 นะครับผม คลิปนี้ดอลลาร์มีตัวเลขแนวทางฮานอยมานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันนะครับผม สนใจเข้ากลุ่มแอดไลน์เบอร์โทรที่ขึ้นให้หน้าจอเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะดึงเข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ เอา บ่ต้องเสียเวลา เฮาสิมาเบิ่งตัวเลขแนวทางฮานอยนะครับผม จากน้องใหม่พารวยนะครับ ที่เพิ่นได้ส่งมาให้กับทางช่องดอลลาร์ชาแนลนะครับ เอามาฝาก FC ปกติจะแชร์ลงเฉพาะในกลุ่มนะครับ เนื่องจากหลายท่านอาจจะบ่ได้อยู่ในกลุ่มเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็เลยเอามาลงเป็นคลิปวิดีโอให้ได้ติดตามกัน อีกหนึ่งช่องทางสำหรับ FC ที่สนใจแนวทางฮานอยนะครับผม ขึ้นหน้าจอมาเลยก็แล้วกันนะครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางฮานอยวันนี้นะครับ 7 กรกฎาคม พ.ศ. 2568 นะครับผม รอบ 17 นาฬิกา 18 นาฬิกา แล้วก็ 19 นาฬิกา สามนอยเด้อพี่น้องนะครับ พิเศษ ปกติ แล้วก็ VIP เพิ่นให้มาวิ่งรูดแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ มื้อนี้ให้มาที่ 6 สำหรับผู้ใดอยากได้ตัวจับคู่นะครับ ให้มาเม็ดเดียว 63 พี่น้องนะครับ 63 เด้อพี่น้อง เม็ดเดียวสามนอยนะครับ คันผู้ใดบ่มัก 63 เอา 6 ไปรูดได้นะครับ วิ่งรูดตัวเดียว 6 นะครับ แคปหน้าจอตามนี้เลยนะครับผม พิจารณาเป็นอีกหนึ่งแนวทางกันแล้วกันนะครับผม เบิ่งไว้ก่อนบ่เสียหายนะครับ เพราะว่างวดนี้เพิ่งจะลงเป็นงวดแรกนะครับ ที่ลงเป็นคลิปวิดีโอ ปกติจะแชร์ลงในกลุ่ม ฮานอยของเพิ่นเดินดีอีหลีพี่น้องนะครับ เพิ่นให้มาทางช่องดอลลาร์ชาแนล เอาลงในกลุ่มเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม ดอลลาร์เห็นว่ามันบ่หลายโตนะครับ แล้วเพิ่นก็ให้มาวิ่งรูดแค่ตัวเดียวเท่านั้น แล้วก็จับคู่ให้เม็ดเดียว ก็เลยอยากเอามาลงทางช่อง ขออนุญาตเพิ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงทางช่องให้กับ FC ได้ติดตามกัน เพื่อผู้ใดสนใจฮานอยนะครับผม ส่วนลาวพัฒนาก็จะมีวันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์นะครับ จะมีทั้งในกลุ่ม และก็จะมีทั้งคลิปวิดีโอนะครับผม จะมีให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันตลอดนะครับผม เข้ามาติดตามรับชมได้อีกหนึ่งช่องทางก็แล้วกันนะครับ ทางช่องดอลลาร์ชาแนล ขอบพระคุณนะครับ ทางน้องใหม่พารวยนะครับ ที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ นะพี่น้องเนาะนะครับผม และขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลลาร์ชาแนล ขอให้ FC ทุกท่านมีทองล้นถัง มีตังค์เต็มเฮือน พบเจอแต่สิ่งดีๆ เด้อพี่น้อง โชคดีร่ำรวยเฮงๆ ปังๆ กันผู้ทุกคน แล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ